ณรอยต่อแห่งดินแดนและกาลเวลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทาง สัมผัสมหัศจรรย์แสงสี ณ ศรีเทพ สู่มรดกโลก The Magical ศรีเทพ to World Heritage เปิดพลังความเชื่อจากอดีต สู่แสงแห่งศรัทธาของคนไทย ที่นำพาความภาคภูมิใจให้คนทั้งโลก เมืองโบราณศรีเทพถิ่นสถิตแห่งความเชื่อทางศาสนาอันหลากหลาย และเป็นเมืองเก่าสมัยทวาราวดี อายุมากกว่าพันปี ปรากฏให้เห็นผ่านความสมบูรณ์ดั้งเดิมของโบราณสถาน วัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นหาได้ยาก ประกาศคุณค่าแห่งมรดกอารยธรรมที่ส่งต่อผ่านกาลเวลาจากอดีตสู่ปัจจุบัน ที่กำลังจะได้รับการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในไม่ช้า ด้วยความศรัทธาและภูมิปัญญาของผู้คนลุ่มแม่น้ำป่าสักที่ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์กลายเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรม และศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าในความทรงจำของมวลมนุษยชาติ เชื่อมถิ่นเราถึงชาวโลกบนความมหัศจรรย์ โบราณสถานณดินแดนที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ มหัศจรรย์จุดที่ 1 ศรีเทพ เปิดรากฐานเรื่องราวของเมืองศรีเทพอันยิ่งใหญ่เล่าขานผ่านมุมมองความเชื่อความศรัทธา ย้อนอดีตสู่ห้วงเวลาความรุ่งโรจน์ของศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม มหัศจรรย์จุดที่ 2 มหาสถูปศาสนสถานแห่งศรัทธาในศาสนาอันหลากหลาย บนพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักที่ยิ่งใหญ่ มหัศจรรย์จุดที่ 3 ศาสนารุ่งโรจน์เมืองโบราณและมหาสถูปใหญ่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมจิตใจที่ย้อนไปได้มากกว่าพันปี มหัศจรรย์จุดที่ 4 พฤกษาแห่งแสงสี ต้นไม้น้อยใหญ่รอบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สว่างเรืองรอง เปรียบดังพลังศาสตร์ส่องจากคนรุ่นก่อนถึงผู้คนยุคปัจจุบัน มหัศจรรย์จุดที่ 5 ภาคภูมิใจมรดกไทย เมืองศรีเทพ ความรุ่งเรืองนับพันปีอันอัศจรรย์เล่าขานไม่รู้จบ งดงามดั่งดอกบัว ตัวแทนดอกไม้แห่งความศรัทธา รู้ ตื่น เบิกบาน มหัศจรรย์จุดที่ 6 แสง ศิลป์ สะท้อนความศรัทธาของผู้คนที่ต่างนำพาความเชื่อของตนมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เกิดศิลปะ สถาปัตยกรรมที่ยังคงอยู่ให้เห็นจนวันนี้ มหัศจรรย์จุดที่ 7 ศิลปะรุ่งเรือง งดงามด้วยเชิงสกุลช่างศรีเทพ สะท้อนภาพความรุ่งเรือง และความเชื่อมโยงในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเดินทางสู่อดีตอันทรงคุณค่า จะพานักเดินทางกลับสู่ปัจจุบันอย่างอิ่มเอม และเริงรื่น ชื่นบาน เมืองโบราณศรีเทพ ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ รอคนทั้งโลกอยู่ที่นี่ ดังที่เคยเป็นมานับพันปี มหัศจรรย์แสงสี ณ ศรีเทพ สู่มรดกโลก 29 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้ เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ เขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์